สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนไม่นานครับวันนี้ผมมาแล้วครับกับอีกหนึ่งผลงานหนึ่งคันนี่คือเจ้าโตโยต้าไฮลักซ์หน้า Rocco นะเพื่อนนะเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับและเป็นสีเทา ดำนะคันนี้บอกได้เลยว่าคันนี้มีทำปรับสภาพสีฝั่งซ้ายมานะเพื่อนนะก็อันนี้คือขายโปรโมชั่นไปเลยสามเก้าเก้าเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะเป็นรุ่น สองจุดสี่ มิดนะ เอส ที ดี นะเพื่อนนะเป็น เอส ที ดี สี เนี่ย grey เขาเรียกสีเทานะก็ นี่ฝาหน้านะครับทำสีเปลี่ยนฝาหน้ามานะครับก็มีการแกะเรียบร้อยนะครับอันนี้ขายตามสภาพและราคานี้เลยนะครับสามเก้าเก้าจบไป แต่ปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเพื่อน เนี่ยมีฝั่งนี้อันนี้คือมีแกะทำสีนะครับแล้วก็ฝาฝาหน้าใหม่นะครับแต่สภาพเครื่องยนต์ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับแน่นปิ๊ก ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นหน้ารุ่นใหม่ก็คือเป็นหน้า Rocco นะเพื่อนเนี่ยไฟหน้าเป็นหน้าตัวใหม่ก็คือปียี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะมามาดู ในส่วนของ ล้อนะครับเป็นล้อ กระทะเอ้ยไม่ใช่ล้ออลอยหรือล้อแม็กนะครับปียางปียี่สิบสาม ยางปียี่สิบสามนะสองหนึ่งห้าหกสิบห้า อาร์ สิบหกนะครับเพื่อนๆเอาไปใช้งานได้เลยก่อนปีใหม่สวยๆนี่ นี่กุญแจโอ้โหคันนี้ได้มาสามชุดเลยสามดอกเลยเพื่อน หน้าปัดจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะจะเป็นอนาล็อกผสมกับดิจิตอลนะครับเนี่ยเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบสองกิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ จอ ปีเอ็ดจะเป็นจอแบบนี้แล้วนะครับ touch screen นะครับเพื่อนเพื่อนเนี่ย สกรีนนะครับฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เนี่ย เครื่องเสียงดีมาก อ่ะจัดไปก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะภายในเป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนัง เบาะหนังบุมาแบบนี้เลยสวยๆนี่ครับเปิดได้แบบนี้นะครับเก้าสิบองศา ราคากำลังพอฟังเพื่อนๆครับ สี่แสนทอนแค่หนึ่งบาท ไม่สิบบาท ประมาณนั้นนะนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ พ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมขับไป เที่ยวได้เลยปีใหม่นี่เท่ๆนะครับเอาไปแต่งไปแนวแต่งก็ได้นะเพื่อนนะ ใครอยากได้แบบนี้แนวนี้นะเนี่ยไฟท้ายใหม่นะครับตัว ไฟท้ายปีสองพันยี่สิบเอ็ดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อน นี่ ภายใน เป็นคลิปสั้นๆนะคันนี้ไม่ได้เน้นมากนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ขายตามโปรโมชั่นเลยตามสภาพนี้นะครับ ใครอยากได้ก็เช่นเคยครับติดต่อมาหนุ่มน้ำมนต์คนมานายรออยู่ส่วนนะครับใครที่จะซื้อสดก็อย่างที่ผมแจ้งครับ ในส่วนของซื้อสดก็ไม่ต้องมีแบบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่สำคัญคือเสียค่าโอนสิทธิ์แค่ ห้าพัน บาทใครอยากได้คันนี้โทรมาสำหรับทีนี้ไปแล้วสวัสดีครับ